สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูหน่อยจะมาสอนเรื่องการบวกทศนิยมที่ไม่มีการทดนะคะ การบวกทศนิยมที่ไม่มีการทด หลักการง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ ใช้หลักการเดียวกันกับการบวกจำนวนนับ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน และควรบวกจำนวนในหลักขวาสุดก่อนนะคะ ก็เหมือนกับการบวกเลขปกติเลยนะคะ แต่มันจะต่างกันที่ว่าการบวกทศนิยมเนี่ยจะมีจุดทศนิยมเข้ามาร่วมอยู่ในโจทย์ด้วยนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 74.61 บวก 2.259 นะคะ เรามาเริ่มบวกกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนนำจุดทศนิยมนะคะ เขียนจุดทศนิยมให้ตรงกัน ให้ตรงกันแบบนี้นะคะ ทีนี้ นักเรียนก็สามารถนำโจทย์นะคะ มาเขียนลงไปในช่องได้เลย โดย 74.61 บวกกับ ใส่เครื่องหมายบวกแบบนี้ได้เลยนะคะ บวกกับ 2.259 ทีนี้นักเรียนจะสังเกตว่าจำนวนที่ 1 จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง และจำนวนที่ 2 จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง นักเรียนอาจจะสงสัยว่ามันสามารถบวกกันได้หรือเปล่า มันสามารถบวกกันได้นะคะ โดยถ้านักเรียน ดูดีๆนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า 9 เนี่ยไม่มีตัวบวกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้นักเรียนเติม 0 ลงไปได้เลยแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนักเรียนก็สามารถบวกเลขได้เลยค่ะ 0 บวก 9 เป็น 9 1 บวก 5 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 4 บวก 2 เป็น 6 7 ไม่มีตัวบวกนะคะ ดึงลงมาเขียนได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาอย่าลืมเติมจุดนะคะ ข้อที่ 1 ก็จะตอบ 76.869 แบบนี้เลยนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 ก่อนอื่นเลยเราเขียนจุดลงไปก่อนนะคะ เขียนจุดทศนิยมให้ตรงกัน พอตรงกันแบบนี้เรียบร้อย ให้เราเขียนลงไปเลยค่ะ 5.091 บวกกับ 0.8 นักเรียนสังเกตว่าข้อ 1 จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะจำนวนที่ 1 จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง แต่ว่าจำนวนที่ 2 จะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง สามารถบวกกันได้เหมือนเดิมค่ะ แค่นักเรียนเติม 0 ไว้ด้านหลังแบบนี้ เพื่อยึดตำแหน่งแค่นั้นค่ะ ต่อไปนักเรียนสามารถบวกกันได้เลยนะคะ1บวก0เป็น 1 9บวก0เป็น 9 0บวก8เป็น 8 5บวก0เป็น 5 อย่าลืมเติมจุดทศนิยมด้วยนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ผลลัพธ์ของข้อที่ 2 นะคะ ก็คือ 5.891 ตามนี้เลยนะคะ คุณครูก็คิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะคะ เพราะว่าการบวกทศนิยมเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ทีนี้งานของนักเรียนนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ 31 นะคะ หัวข้อใหญ่นะคะ ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ